สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ เนื้อหาบทเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นเนื้อหาบทที่ 1 แนวคิดเชิงคำนวณค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือเรื่องการแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยค่ะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะคะ ว่าจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะคะ อธิบายกระบวนการคิดตามแนวคิดเชิงคำนวณนะคะ ซึ่งประกอบด้วยการแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย การพิจารณารูปแบบนะคะ การคิดเชิงนามธรรม และการออกแบบอัลกอริทึมค่ะ เรามาดูความหมายของแนวคิดเชิงคำนวณนะคะ ว่าแนวคิดเชิงคำนวณนะคะ มีความหมายว่าอย่างไรบ้างค่ะแนวคิดเชิงคำนวณนะคะ ก็คือกระบวนการนะคะในการวิเคราะห์ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ เพื่อให้ได้แนวทางการหาคำตอบนะคะ ซึ่งคำตอบนี้นะคะ สามารถปฏิบัติได้โดยบุคคลนะคะ หรือคอมพิวเตอร์อย่างถูกต้องและแม่นยำซึ่งแนวคิดนี้นะคะ เราสามารถนำไปใช้กับบุคคลทั่วไปนะคะ หรือว่าประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูองค์ประกอบของแนวคิดเชิงคำนวณนะคะ ว่าแนวคิดเชิงคำนวณมีองค์ประกอบทั้งหมดกี่อย่างนะคะ องค์ประกอบที่ 1 ของแนวคิดเชิงคำนวณนะคะ จะเป็นเรื่องของการแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยค่ะซึ่งการแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยนี้นะคะ ก็คือเป็นลักษณะที่นักเรียนจะแตกปัญหา 1 ปัญหานะคะ ออกเป็นปัญหาย่อยๆ หลายๆปัญหานะคะ เพื่อให้เราสามารถจัดการปัญหาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะต่อไปองค์ประกอบที่ 2 ค่ะ องค์ประกอบที่ 2 นะคะ เป็นเรื่องของการพิจารณารูปแบบค่ะ โดยเราจะนำปัญหาย่อยนะคะ ที่เราแตกออกมาจากปัญหาใหญ่เมื่อสักครู่นี้นะคะ มาพิจารณารูปแบบค่ะว่ารูปแบบที่เกิดขึ้นนะคะ มีความเหมือนหรือว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะดูแนวโน้มในการทำนายข้อมูลนะคะ ว่าควรจะจัดการข้อมูลนี้นะคะ ไปในทิศทางใดค่ะ ต่อไปองค์ประกอบที่ 3 นะคะ เป็นเรื่องของการคิดเชิงนามธรรมนะคะ ซึ่งการคิดเชิงนามธรรมนี้นะคะ เราได้เรียนเรื่องนี้นะคะ ไปแล้วในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ การคิดเชิงนามธรรมนะคะ ก็คือการที่เรามุ่งเน้นนะคะ สนใจแค่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ โดยเราจะไม่สนใจส่วนประกอบอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะ เราจะสนใจ เพียงแค่ข้อมูลที่จำเป็นเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นการคิดเชิงนามธรรมนะคะ ต่อไปเป็นองค์ประกอบที่ 4 นะคะ องค์ประกอบที่ 4 ก็คือการออกแบบอัลกอริทึมนั่นเองค่ะสำหรับการออกแบบอัลกอริทึมนี้นะคะคือการออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ อย่างเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ ซึ่งการออกแบบอัลกอริทึมนี้นะคะ จะทำให้เราทราบว่าเราควรจะปฏิบัติสิ่งใดก่อน หรือว่าปฏิบัติสิ่งใดหลังนะคะ ก็จะทำให้การดำเนินงานของเราเนี่ยเป็นรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ลดการเกิดข้อผิดพลาดด้วยค่ะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้เนื้อหาแรกนะคะ ก็เป็นเรื่องของการแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยค่ะสำหรับการแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยนี้นะคะ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแนวคิดการแยกย่อยค่ะ ซึ่งก็เป็นการแตกปัญหานะคะ 1 ปัญหาใหญ่นะคะ ให้เป็นปัญหาย่อยที่มีขนาดเล็กลงนะคะ และทำให้ปัญหานี้นะคะ มีความซับซ้อนน้อยลง เมื่อเราแบ่งปัญหาให้เป็นปัญหาย่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถมองเห็นภาพนะคะ แล้วก็สามารถวิเคราะห์และทำให้แก้ไขปัญหาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะว่าตัวอย่างของการแบ่งปัญหาใหญ่นะคะ เป็นปัญหาย่อยมีตัวอย่างอะไรบ้างค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ โจทย์ต้องการทราบว่าเพราะเหตุใดนะคะ ต้นไม้ที่ปลูกไว้นะคะ จึงตาย นักเรียนทุกคนนะคะ น่าจะเคยปลูกต้นไม้หรือว่าดูแลต้นไม้ที่บ้านกันมาบ้างนะคะ สิ่งแรกที่เราจะพิจารณานะคะว่าเพราะเหตุใดต้นไม้จึงตาย การตายของต้นไม้อาจจะเกิดได้จากหลากหลายสาเหตุนะคะ เราจะต้องพิจารณาจากองค์ประกอบนะคะของต้นไม้ก่อนค่ะ เพื่อที่จะหาสาเหตุการตาย เพราะว่าส่วนประกอบต่างๆของต้นไม้นะคะล้วนส่งผลต่อการตายของต้นไม้ทั้งสิ้นเลยนะคะ เรามาดูส่วนประกอบของต้นไม้กันค่ะ ส่วนประกอบที่1นะคะก็คือเป็นรากของต้นไม้นะคะ ต้นไม้ทุกต้นก็จะมีรากนะคะ เพื่อที่ช่วยค้ำจุนนะคะ แล้วก็คอยดูดซับสารอาหารเพื่อนำไปเลี้ยงลำต้นค่ะ องค์ประกอบที่2นะคะก็คือลำต้น องค์ประกอบที่3นะคะก็คือดอก องค์ประกอบที่4นะคะคือใบ และองค์ประกอบสุดท้ายนะคะก็คือผล ถามว่าทำไมเราถึงต้องมาพิจารณาองค์ประกอบของต้นไม้กันนะคะ เพราะว่าองค์ประกอบแต่ละส่วนล้วนมีผลทำให้เกิดการตายของต้นไม้ทั้งสิ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รากนะคะ ถ้าสมมุติว่าได้น้ำมากเกินไป มีการรดน้ำมากเกินไป ก็จะส่งผลต่อองค์ประกอบที่เป็นส่วนของราก ก็จะทำให้ต้นไม้ตายได้ หรือเป็นในกรณีอื่นๆนะคะ ก็มีผลทำให้ต้นไม้ตายได้ทั้งสิ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันนะคะว่าสาเหตุอาจเกิดจากอะไรได้บ้างค่ะ สำหรับสาเหตุที่ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะในความเป็นจริงอาจจะมีสาเหตุมากกว่านี้ก็ได้นะคะก็แล้วแต่นักเรียนพิจารณาตามประสบการณ์แล้วก็ความรู้เดิมของนักเรียนได้เลยนะคะสำหรับของคุณครูนะคะเขียนว่าอาจเกิดจาก 1เรารดน้ำมากจนเกินไปนะคะก็จะทำให้รากของต้นไม้นะคะเน่าจะสังเกตได้ว่าอย่างข้อนี้นะคะคำว่ารากก็คือองค์ประกอบหนึ่งของต้นไม้เพราะฉะนั้นการที่เราพิจารณาองค์ประกอบของต้นไม้นะคะก็มีผลที่เราช่วยในการพิจารณาสาเหตุของการตายได้ค่ะต่อไปสาเหตุที่2นะคะก็คือปลูกต้นไม้นะคะไว้บริเวณดินที่ไม่เหมาะสมค่ะข้อนี้ก็จะเกี่ยวกับรากอีกเหมือนกันนะคะเพราะว่าในการที่เราไปปลูกไว้ในดินที่มีสภาพไม่เหมาะสมก็จะส่งผลต่อรากแล้วก็ส่งผลต่อส่วนอื่นๆนะคะของต้นไม้ที่ทำให้ต้นไม้ไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะคะต่อไปสาเหตุที่3นะคะก็คือได้รับแสงสว่างไม่เพียงพอนะคะเป็นเวลานานสำหรับแสงสว่างนี้นะคะความเกี่ยวข้องก็จะเกี่ยวกับในส่วนของใบนะคะเพราะว่าใบมีหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงถ้าเกิดว่าไม่ได้รับแสงนะคะก็จะทำให้พืชสังเคราะห์แสงไม่ได้พอนานๆไปก็จะทำให้ต้นไม้ตายได้นะคะต่อไปสาเหตุที่4นะคะก็คือนำต้นไม้ไปปลูกไว้นะคะในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมเมื่อเรานำต้นไม้ไปปลูกไว้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมนะคะก็จะเป็นเหตุผลรวมๆนะคะก็จะทำให้ต้นไม้นะคะไม่ว่าส่วนประกอบใดๆของต้นไม้จะเกิดผลกระทบทั้งหมดแล้วก็จะมีผลนะคะทำให้ต้นไม้ตายได้ค่ะต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่2กันนะคะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะโจทย์ต้องการทราบว่าเพราะเหตุใดนะคะรถไฟจึงหยุดการเคลื่อนที่สำหรับข้อนี้นะคะนักเรียนก็อาจจะต้องมีความรู้เดิมนะคะในเรื่องของการนั่งรถไฟหรือว่าการโดยสารรถไฟมาบ้างนะคะก็จะทำให้นักเรียนพอทราบสาเหตุนะคะว่ารถไฟเนี่ยจะหยุดการเคลื่อนที่เพราะเหตุผลอะไรบ้างเหมือนเดิมค่ะเราจะต้องพิจารณาองค์ประกอบก่อนนะคะว่ารถไฟมีองค์ประกอบใดบ้างที่จะส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของรถไฟนะคะ อันดับแรกนะคะนอกจากเราจะพิจารณาองค์ประกอบของรถไฟแล้วนะคะเราจะต้องพิจารณาส่วนประกอบอื่นๆนะคะที่ทำให้รถไฟสามารถเคลื่อนที่ได้เพราะถ้าหากว่าเราพิจารณาส่วนประกอบของรถไฟอย่างเดียวนะคะแต่ไม่พิจารณาส่วนที่ทำให้รถไฟสามารถเคลื่อนที่ได้เราก็จะไม่สามารถหาสาเหตุได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบของรถไฟกันค่ะรถไฟนะคะก็จะประกอบไปด้วยหัวรถจักรค่ะหัวรถจักรนี้นะคะก็จะมีไว้เพื่อนำขบวนนะคะก็คือคนที่ขับรถไฟก็จะอยู่ตรงส่วนหัวของรถจักรแล้วก็คอยบังคับให้รถไฟสามารถเคลื่อนที่ได้ไปบนรางนะคะส่วนที่2นะคะก็คือล้อก็จะมีล้ออยู่ใต้ขบวนรถไฟ ทุกๆขบวนเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ที่เป็นส่วนต่อพ่วงที่ให้ผู้โดยสารนั่งนะคะ เราก็จะเรียกว่าโบกี้ค่ะส่วนต่อไปเป็นส่วนต่อพ่วงนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตรถไฟนะคะ จะเป็นโบกี้นะคะ แบ่งเป็นขบวน มีหลายๆตู้นะคะ แล้วก็จะมีช่องเชื่อมตรงกลางนะคะ เราจะเรียกเป็นส่วนต่อพ่วงนะคะ ก็จะมีเหล็กนะคะ ในการยึดพ่วงเพื่อให้สามารถต่อกันไปได้เรื่อยๆนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนที่สำคัญไม่ได้เป็นส่วนประกอบของรถไฟก็จริงนะคะ แต่ว่าเป็นส่วนที่ทำให้รถไฟสามารถวิ่งได้นะคะ ก็คือรางของรถไฟนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสาเหตุอะไรบ้างนะคะ ที่ทำให้รถไฟหยุดการเคลื่อนที่นะคะ ข้อที่1นะคะโบกี้ในสถานีนะคะกำลังรอหัวรถจักรคำว่าโบกี้กำลังรอหัวรถจักรอยู่นะคะ สมมุติว่าเวลาที่เราไปสถานีรถไฟ อย่างเช่นสถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ ก็จะมีโบกี้นะคะที่มีผู้โดยสารนั่งอยู่แล้วจำนวนมากเลยนะคะ แต่ว่าส่วนหัวของรถจักรเนี่ยยังไม่มา เมื่อส่วนหัวของรถจักรยังไม่มา ก็จะทำให้รถไฟเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ เพราะว่าตัวโบกี้เนี่ยจะไม่มีส่วนของการบังคับโดยคนขับนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นขบวนที่ให้นั่งเฉยๆ ถ้าไม่มีส่วนหัวเนี่ยก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ต่อไปข้อที่2นะคะ เครื่องยนต์ของรถไฟนะคะ เกิดความขัดข้อง ในกรณีที่เครื่องยนต์มีปัญหานะคะ ก็จะทำให้รถไฟไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ ข้อที่3นะคะ ล้อของขบวนรถไฟนะคะ เกิดความขัดข้อง ถ้าสมมุติว่าล้อของรถไฟมีปัญหาส่วนใดส่วนหนึ่ง หรือว่าล้อใดล้อหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าทำการเคลื่อนที่ไปก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เพราะฉะนั้นเกิดความขัดข้องปุ๊บเราก็จะต้องแก้ไขก่อนนะคะ ก็จะทำให้รถไฟเคลื่อนที่ไม่ได้ค่ะ ต่อไปสาเหตุที่4นะคะ ก็คือมีรถไฟขบวนอื่นกำลังเคลื่อนที่ผ่านรางรถไฟนะคะทำให้ต้องหยุดการเคลื่อนที่ อย่างรถไฟนะคะ สมมุติว่าเรามีการเคลื่อนขบวนไปเรื่อยๆ รถไฟไม่ได้มีความขัดข้อง ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่บังเอิญว่าช่องที่นักเรียนจะเคลื่อนที่นะคะ เป็นรางที่มีการซ้อนกันอยู่นะคะ แล้วมีรถไฟอีกขบวนหนึ่งแล่นมานะคะ อาจจะเป็นคนละเส้นทางกัน รถไฟ1ขบวนเนี่ยจะต้องทำการหยุดให้อีก1ขบวนนะคะ ในการเคลื่อนที่ไป เพราะถ้าหากว่าเราเคลื่อนที่ไปพร้อมกันต่างคนต่างไม่หยุดนะคะ ก็จะทำให้รถไฟเกิดการชนกัน แล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ สมมุติว่าจักรยานของนักเรียนนะคะ โซ่หลุดนักเรียนก็จะต้องมาพิจารณาองค์ประกอบนะคะของรถจักรยานก่อนว่ารถจักรยานของนักเรียนมีองค์ประกอบอะไรบ้าง แล้วในกรณีที่โซ่ของนักเรียนหลุดเนี่ยเกิดจากส่วนประกอบไหน แล้วนักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร เมื่อนักเรียนทราบองค์ประกอบก็จะทำให้นักเรียนรู้ว่านักเรียนควรที่จะซ่อมจุดไหนของจักรยานนะคะ เพื่อให้โซ่สามารถกลับมาใช้งานได้ ต่อไปเรามาดูการบ้านของวันนี้นะคะการบ้านของวันนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัดตอนที่1ค่ะ โจทย์นะคะให้นักเรียนช่วยหาราคารวมของสินค้าทั้งหมดนะคะ ว่าสินค้าทั้งหมดมีราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ ให้นักเรียนลองแตกปัญหาเหล่านี้นะคะ เป็นปัญหาย่อยในการคำนวณราคาสินค้า ภาพสินค้านะคะจากทางด้านขวามือนะคะ ให้นักเรียนลองพิจารณาสินค้าจากรูปนะคะ แล้วให้นักเรียนลองคิดว่านักเรียนจะมีวิธีการคำนวณราคาสินค้าอย่างไรนะคะ วิธีการคำนวณของสินค้าแต่ละชนิดนะคะ ก็ถือว่าเป็นปัญหาย่อยนะคะ ปัญหาใหญ่ของเรานะคะ ก็คือราคารวมสินค้าทั้งหมด ปัญหาย่อยนะคะ ก็คือราคาสินค้าของแต่ละชนิดนะคะ ก็ให้นักเรียนลองเขียนมาว่าสามารถแตกปัญหาย่อยนะคะ เป็นอะไรได้บ้างค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาในเรื่องของการแตกปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยนะคะ หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ และพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ